แม่ไม่สบายปะ แม่ไม่สบายต้องทำยังไงโอ้ยจริงเหรอ น้องช่วยแม่ไหมแม่ไม่สบายน้องช่วยแม่โอ้ยช่วย ช่วยไหม น้องช่วยแม่ไหม เออ ช่วยเลย อ้าวลูกก็ไม่สบายเหรอ แอม แอมแอม อ๋อลูกก็ไม่สบายไอ้ ลูกไม่สบายแม่ไม่สบายไหม แม่จามแม่มีน้ำมูก เออแม่มีน้ำมูกด้วย เอาจะดึงอยู่นั่นน่ะ ไม่ได้ เออไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยหนวด แม่ไม่สบายมาก แม่ไม่สบายมากไหม แม่ไม่สบายมาก ช่วยแม่หน่อยแม่หายใจไม่ออกแล้วเนี่ย ช่วยแม่หน่อยไหม โอ้ไหม